ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต้มอัพเกรดเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพา ชมการลอง ทรงแต่งเต็ม แบบเหมือนรถแว้นนะครับ กับรถวัยรุ่นอินโดนะครับ ว่าตัวไหนจะออกตัวได้ดีกว่ากันนะครับ ไปนะครับไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ยางมาเนี่ย นี่เหรอ
ถ่ายแล้ว
ให้วิดีโอไหน
เออ
ยังยัง โอ้มาได้มาได้มันใส่ขวดแล้ว
ตัดเอาเด้อ